สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ก็ที่ได้เข้าชิงด้วยเนาะ
ใช่
ครับแล้วก็ได้มารางวัลแล้วด้วย
<laughs> ขอบคุณครับ
รางวัลเทพสิทธิ์ทองจันทร์
ใช่ครับเราวันที่สิบ
ครับผมเป็นไงบ้างกับภาพยนตร์เรื่องแรก
ก็จริงๆเป็นเรื่องที่สองนะพี่แต่ว่าเรื่องแรกผมมาเล่นตอนประมาณช่วงนั้นพาตก
เรื่องที่สอง
ผมมาเล่นตอนประมาณเอ่อตอนนั้นป หก ใช่ เรื่องซักซีครับ เล่นเป็นพี่ก้าวจิรวัฒน์เด็ก แล้วก็เรื่องนี้ก็เป็นครั้งแรกที่ได้ที่ได้เป็นบทคนที่โตบ้างนะฮะ แล้วก็แล้วก็มีคนนักแสดงมาเล่นเป็นผมตอนเด็กรู้สึกก็รู้สึกแปลกดีฮะ แล้วก็เป็นบทที่ค่อนข้างจะแบบ ก็ถามว่าไกลตัวไหมก็ไกลตัว แต่ว่าก็มีความเหมือนมีความคล้ายบางอย่างที่ไม่ได้ทำให้ยากมากขนาดนั้น ก็รู้สึกว่าสนุกดีครับบทนี้บทออม
กับบอกว่าได้ชิงหลายสถาบันมาก
ก็ ประมาณสองสามที่ครับ ก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้น แต่ว่าก็เราก็รู้สึกว่าเราก็ดีใจนะที่เราได้ชิง แต่ว่าถ้าถามว่าคาดหวังไหมเอาตรงก็ไม่ เพราะว่าเราเรารู้สึกว่างานของเรามันจบไป ตั้งแต่ตอนที่ถ่ายเสร็จแล้ว แล้วก็พอหนังมันออกมาปุ๊บเรา happy แค่นี้คือจบ แล้วก็ที่เหลือเรื่องความชมหรือว่าเรื่องรางวัลมันเป็นแบบว่าเหมือนแบบผลพลอยได้มากกว่า ก็คือถ้าได้ก็ขอบคุณมากครับ
มีโอกาสได้ดูหนังเรื่องอื่นในปีที่ผ่านมาไหมครับหนังไทย
เอาจริงยอมรับว่าช่วงนี้ไม่ค่อยได้ดูครับ อย่างแบบว่าที่อยากรู้คืนคืนยุติธรรมมาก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 ๆเลย แต่ว่าช่วงนี้ก็มีถ่ายซีรีส์เรื่องใหม่ด้วย แล้วก็งานงานเพลงก็ยังทำอยู่ แล้วก็ยังเรียนไม่จบด้วย <laughs> ตอนนี้อยู่ปีสี่แล้วนะครับอยู่ศิลปากรคณะดุริยางค์ครับ
ที่ไหนครับ
เรียนเรียนดนตรีก็ยากครับผม แล้วก็ก็เลยไม่ค่อยมีเวลาได้ดูเท่าไหร่ ก็คิดว่าถ้าวันนี้ ดูเสร็จดูว่าใครได้ใครได้บ้างน่าจะกลับมาดูครับ
Instagram เห็นดูแล้วเหมือนโฟกัสเรื่องเพลงมากเลย
มากมากครับ คือเพลงเป็น passion หลักหลักของผมเลยผมพูดทุกที่ว่าเป็น passion หลักของผมมากกว่าการแสดง แต่ว่ามันแบบเหลื่อมกันนิดเดียวอ่ะเออเออแต่แต่ว่าเราเราเราจริงจังมากกับงานเพลง แล้วก็อยากให้ให้คนเรามองเราเป็นในฐานะศิลปินและนักดนตรีมากกว่า
มีอะไรอยากจะนำเสนอเรื่องเพลงบ้างครับบอกได้เลย
ได้ครับก็ฝากเพลงใหม่ด้วยนะครับเพิ่งปล่อยไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับ ชื่อเพลงว่าถึงเวลาฟังนะครับของวง mints M I N T S นะครับผมเป็นวงของผมเองก็ซึ่ง process การทำงานก็ทำเองหมดเลย เขียนเนื้อเพลง แต่งดนตรีทำนองทุกอย่างเป็นพวกผมสองคนทำกันเอง แล้วก็มีโปรดิวเซอร์ชื่อพี่แพทมาช่วยอีกคนนึงอะไรอย่างเงี้ยครับ
ตอนนี้กำลังถ่ายซีรีส์หรือหนังอยู่
มีซีรีส์ครับของทางช่องไทย พี บี เอส นะครับผมก็เล่นกับน้องโมบาย บี เค สี่สิบแปด ชื่อชื่อเรื่องว่า Rhythm of Life นะครับผมก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ
แล้วก็ ปีใหม่ ปีใหม่สงกรานต์ครับฝากทุกคนแฟน
ครับแฟนๆอะไรฮะอันนี้ช่องอะไรนะ
ๆรวมมิตรชิดดาวกับแมกกาเนตไทยแลนด์ให้กับสวัสดีหนังไทย
โรมิชิดาว
สวัสดีหนังไทย สวัสดีหนังไทยกับรวมมิตรชิดดาวโอเค
ครับ เอาทีเดียวเลยเหรอสองสอง
ได้
โรมิชิดดาวครับ
แล้วก็สวัสดีหนังไทย
ครับ สวัสดีแฟนๆสวัสดีหนังไทยด้วยนะครับชื่อนี้ถูกป่ะ
ใช่ใช่ใช่
สวัสดีหนังไทยคือชื่อถูกป่ะ
ใช่แล้วก็แล้วก็รวมมิตรชิดดาว
โอเคโอเค ได้ได้โอเคครับ
ได้ครับโอเค
สวัสดีแฟนๆสวัสดีหนังไทยด้วยนะครับผมแล้วก็โรมิชิดดาวนะครับผมก็วันนี้นะฮะมาอวยพรนะครับสงกรานต์นะครับที่สำคัญคือสนุกได้นะฮะแต่อยากให้ทุกคนอยู่ในแบบ มีต้องมีสตินะครับผมแล้วก็เดินทางอะไรก็ขอให้ปลอดภัยปีนี้ก็ห้ามเล่นน้ำเนาะแล้วก็ที่สำคัญคืออยากให้ทุกคนแบบว่ารักษาระยะระยะห่างทางสังคมมาตรการ New Normal ต่างๆนะครับก็อยากอยากอยากให้ทำอยู่นะครับเพราะว่าเราก็เข้าใจนะว่า อยากให้โควิดมันหมดไปสักทีนะฮะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องช่วยกันนะครับผมก็เริ่มจากตัวเองก่อนนะครับผมแล้วก็เราแล้วก็คิดว่าทุกๆอย่างก็คงค่อยๆดีขึ้นนะครับผมก็ขอให้คุณสู้ๆนะครับผม
ครับ